กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี มาทุกหมองทุกบอนมาสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเมย์เด้อพี่น้องเมื่อนี้ก็ลงวัดลงว่าเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดศาลาโรงธรรมหรือว่า มาเฮ็ดอาหารการกินเนาะสู่พ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านชีสว่างกินกันเนาะพี่น้อง เมื่อนี้ก็เป็นมื้อที่สามเนาะที่เฮาเฮ็ด ศาลาโรงธรรมห่วมแฮงห่วมใจกันเนาะพี่น้อง ตอนนี้น้องเมย์ก็ลงมาฮอดวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง เลาะเบิงเลาะชมบรรยากาศการเฮ็ด ศาลาโรงธรรมหรือว่าหอแจกน่ะเองเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ได้ ว่า เฮ็ดมื้อนี้เออเฮ็ดมื้อวานนี้ กับมื้อนี้เนาะสิได้ประมาณ ส่ำใดเนาะพี่น้องการเฮ็ดหลังคาเนาะ ตอนนี้ก็ใส่เหล็กพี่น้องเอ้ย หลังคาเนี่ยกำลังเชื่อมเหล็กใส่ ข้างบนข้างบนเนาะ ตอนนี้ก็ได้ ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้
ถ้าอยากได้กระซ้
แม่ก้อนกับ เอื้อยเพิ่นเอาหมัก แต่แห่หรือว่าหมักถั่วแห่ไป ตำเมี่ยงหรือตำตะไคร้ให้พ่อแม่พี่น้องได้กินกันเนาะพี่น้อง ซาบัวพา ให้พ่อให้อันนั้นแหละให้ย่าพ่อนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแต่ย่าพ่อกินน้ำกันหมดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
มาฮะ
สบายดีซาบัวพา ซาบัวพาก็มาเอาหมากระแตแห่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ตอนนี้กำลังเอาฮัก เกาะปลายมันนะเกาะอันปลายอันดอกมันนะไม่เท้า เกาะอันนี้เกาะทางนี้มันมันสิหัก เอาไม้แม่นบ่ได้บ่แม่เท้า ไม้น้อยๆนะนะ เดี๋ยวไปเบิ่ง ไปเบิ่งไปชม ทางศาลาเฮาเลยเนาะพี่น้อง แล้วก็น้องเมย์ก็สิได้กลับมา ทางครัวเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้รับได้ชมกันว่าเห็ดมื้อนี้เห็ดหยังกินเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ก็ได้ประมาณนี้ใส่เหล็กเนาะพี่น้อง อยู่เทิงหลังคา เนาะพี่น้องเป็นมื้อที่สามเนาะพี่น้องการเฮ็ด การใส่หลังคาเฮาเนาะใส่เหล็ก เฮ็ดหลังคาเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังนั่ง พักผ่อนอยู่เนาะพี่น้องรอ ตอนนี้ช่างเพิ่นกำลัง เชื่อม เชื่อมเหล็ก คือว่านั่นแหละเนาะพี่น้องถ้าผู้ใดมีจิตใจ อยากทำบุญทำกุศล ร่วมกันก็เชิญได้เด้อพี่น้อง ทางทางวัดเฮาก็ขาดเคินหลายอย่างเนาะพี่น้อง บ่ว่าแต่หลังคาบ่ว่าแต่ปูนบ่ว่าแต่ทรายเนาะพี่น้องก็ ยังบ่ได้อีกเนาะพี่น้อง ทุนเฮาก็บ่หลายแต่ว่า สิพยายามเนาะพี่น้องพยายาม เฮ็ด เพราะว่าทางบ้านเฮาก็ ขาดเคินทางศาลาโรงธรรมเนาะพี่น้องอันนี้ก็ หอแจกเก่าเนาะพี่น้องหรือว่าศาลาโรงธรรมเก่าเนาะพี่น้องอันนี้ก็ผุพังหมดเลยเนาะพี่น้องก็ใช้งานบ่ได้ อันนี้เป็นสมัยตั้งแต่สมัย ตะกี้พวกพี่น้องเอ้ย ก็พระผุพังหมดแหละผุหมดแหละปวกก็ขึ้น เนาะพี่น้อง เฮาก็เลยพากันร่วมแรงร่วมใจกันมาสร้างศาลาอันนี้ขึ้นเนาะแต่ว่ายังบ่เสร็จสิ้นเนาะพี่น้องขาดเคินหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ ถ้าผู้ใดมีใจศรัทธา อยากทำบุญ อยากสมทบทุนเนาะ ก็ขอเรียนเชิญเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้สร้างเพิ่นกำลังใส่เหล็กเนาะพี่น้องข้างนี้ ข้างนั่นใส่แล้วแล้วเนาะพี่น้องเหล็ก เหลือแต่ข้างนี้ เป็นปีที่สองพี่น้องเอ้ยการเฮ็ด ศาลาโรงธรรมเฮา ความจริงกะบ่แม่นว่าปีที่สองดอกพี่น้องแต่ตั้งเสาขึ้นกะเฮากะ ขาดเคินมาทุกสิ่งทุกอย่างก็เลยหยุดไว้เนาะพี่น้องหลายปี สามสี่ปีเนาะพี่น้องกะ ก็เลยมาขึ้นเป็นหลังคาขึ้นนี่กะ สองปีนี่เนาะพี่น้อง ที่เฮ็ดหลังคาขึ้นเนาะ ปีที่สองเนาะพี่น้อง อันนั้นกำลังเสื่อมเหล็กเนาะพี่น้อง วัดเฮากะ ขาดเคินหลายอย่าง อันนั้นเป็นศาลาโรงธรรมเก่านั่นแหละพี่น้องทั้งนี้ทั้งหนาเนาะ แต่ว่า ใส่งานบ่ได้เนาะพี่น้อง คันขึ้นไปกะปวกกะกินพี่น้องเอ้ยไหม้เพราะว่ามันบ่แม่นปูนเนาะปูนแต่บันไดพี่น้องเอ้ย ตัวเก่านะปูนแต่บันไดนอกนั่นก็เป็น เป็นไม้เนาะพี่น้อง แล้วก็หลายปีแล้วก็ปวกขึ้นเนาะพี่น้อง ปวกขึ้น ก็เลยใส่งานบ่ได้ถ้าขึ้นไปหลายๆคนก็เวลา เฮามาตักบาตรเนาะตักบาตรหรือว่าทำบุญนี่ยังทุกอย่างเนาะ มาร่วมกันก็ขึ้นไปอยู่ในศาลาอันนี้เนาะพี่น้องน้องก็ย่านมันหักพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้ใส่งานมันก็หลายปีเนาะพี่น้อง บ่ได้ใส่งานมาหลายปีแต่ว่ามาอาศัยเป็นกุฏิเนาะ มาอาศัยเป็นกุฏิให้พ่อแม่พี่น้อง มาพักมาเช่าเวลามีงานมีหยังจัดงานบุญ เนาะพี่น้อง เป็นบุญในวัดเนาะเฮาก็สิมา อยู่ในเอ่อกุฏิของ เอ่อ เจ้าอาวาสวัดเนาะพี่น้อง แต่ว่า ปกติแล้วก็สิใช้ ศาลาโรงธรรมหลังเก่าเนาะพี่น้องก็คือหลังนี้เนาะ หลังนี้ก็คือตอนนี้เฮาใส่งานบ่ได้เนาะพี่น้อง เฮาใส่งานบ่ได้ คันขึ้นไปก็ย่านหักเนาะพี่น้องเพราะว่าปวกขึ้นหมดเนาะปวกขึ้นเป็นไม้เนาะพี่น้องมันบ่แม่นปูน ก็เลย พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านชีสว่างร่วมแรงร่วมใจกันคือ มาเฮ็ด ศาลาโรงธรรมหลังนี้ขึ้นอีกเนาะพี่น้องแต่ว่ายังบ่เสร็จสิ้นหลายปีแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าที่ขึ้นเป็นหลังคาแบบนี้ก็ประมาณสองปีนี้เนาะพี่น้องสองปีนี้ที่ได้ มีโครงห่าง โครงห่างขึ้นแบบนี้เนาะพี่น้องแบบนี้แหละ แต่ว่า เฮาก็ยังบ่เสร็จสิ้นเฮาก็ขาดเคินทุกสิ่งทุกอย่างเนาะบ่ว่าแต่ปูนบ่ว่าแต่หลังคา บ่ว่าแต่ทรายเนาะพี่น้องถ้าผู้ใดจิตใจใสศรัทธาอยากบริจาคอยากซอยเหลือ อยากมาสมทบทุนเนาะผู้ละสี่สหาสิบกะขอเรียนเชิญในเด้อพี่น้องแผ่บุญแผ่กุศลนำกันเนาะ ถ้า ถ้าคนใดที่เพิ่น เคยสร้างบุญสร้างกุศลก็ขอเรียนเชิญได้เด้อพ่อแม่พี่น้องทางวัดบ้านชีสว่างใต้เมืองไชยภูทองเนาะ ติดต่อมาทางน้องเมย์ก็ได้เด้อพี่น้อง ทางเฟซบุ๊กเนาะเมย์ พางแก้วมณีเนาะพี่น้อง เดี๋ยว น้องเมย์จะพาพ่อแม่พี่น้องไป ทางครัวเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าลงมา ซอย เห็ดอาหารการกินเนาะพี่น้อง ไปกันเลยพี่น้อง แม่นแล้วนะ เฮ้ย ชาวข่ายกำลัง คั่วเป็ด
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สู่ เฮ็ดกับข้าวอาหารการกินเนาะพี่น้องตอนนี้กำลัง สิเฮ็ดหยังก็เฮ้ยสิต้มกับลาบบ่เฮ้ย สิต้มกับลาบเนาะพี่น้อง ชาวบัวผ้ากับปิ้ง ปิ้งปีปิ้งปีก
ปิ้งปี
ปิ้งปีกนะจ๊ะท่านผู้ชม สะโบไปใส่ปะ
จักไปหากันเองหรือลอง จักนี่ใช่
เออมันเห็นหยังอยู่ไหนเออบ่เห็น
เอาแห้งแล้วเลยเนี่ยแม่มันไง
สบายได้ สบายดีท่านหมอ
สบายดี
เจโบก็อยู่ในห่มก็ยังใส่หมวกใส่กุ๊บพี่น้องเอ้ย โอ้ย
บอกคนบาง
<laughs> ถอดแล้วลืม เห็นแล้วสมุดเองนะเฮ้ย
เบิ่งช้อนเบิ่งเงือเขาเนี่ย
อยู่ไสบะ โอ้ยแม่ครัวพี่น้องเอ้ย
ย่างตามมัวที่ไข่บ่น่ะ
เอาละเนาะพี่น้องมานี่ก็จะได้อำลาพระจ่าพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้พอกันคลิปหน้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องเมย์ในเด้อพี่น้องกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์น้องเมย์ในเด้อพี่น้องแล้วก็ช่องเจโบในเด้อพี่น้อง พักดันเนี่ยพี่น้องเอ้ยยังบ่ฮอดสิได้อยู่ แม่นดันแห้งๆเด้อพี่น้อง แม่น <laughs> ตอนนี้ยังบ่ผ่านยังบ่ยังน้ำบ้านน้ำเมืองอยู่พี่น้องเอ้ยน้องเมย์นะอุกอ่างอยู่เดี๋ยวนี้นะ นี่ก็สบายดีเด้อพี่น้องบ๊ายบายมาทุกทุกคน อ่ะมันคือมืดอื้อคืออยู่บัดนี้